สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTT tarot 69อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะ Merry Christmas นะคะทุกคน <laughs> Merry Christmas เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาหมอ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยววันนี้นะ แม่หมอจะมาเล่น เฮ้ย ติดเรียกตัวเองว่าแม่หมอตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร แล้วแต่อารมณ์นะคะ เดี๋ยวขอแพนให้ดูต้นไม้ซะ นี่ คือ ไม่มีอะไรหรอก อยากอวด <laughs> ดูต้นไม้จะได้แบบ มีความสุขสดชื่นนะ รับพลังงานดีๆ เข้าเรื่องกันเยอะอย่างเนี่ย เรายังไม่เข้าเรื่องกันเลยออกทะเลอยู่เลย วันนี้นะคะ แม่หมอจะมาสุ่ม random กันใน topic ที่มีชื่อว่าคุณในสายตาของคนรอบข้าง เดี๋ยวไพ่ ใครอยู่ในอาการ เลี้ยงอะไรหรือเปล่าเฉลิมฉลองอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละแม่หมอมองมาแล้วแม่หมอ คุณในสายตาของคนรอบข้าง ดูเป็นคนยังไงคะ คุณในสายตาของคนรอบข้างดูเป็นคนยังไง เดี๋ยวอันนี้ขอเช็คพลังงานของคนที่ดึงดูดกับแรนดอมนี้ก่อนนะคะไพ่นี้สับยากมากค่ะ สับเยอะๆหน่อยแล้วกัน อยากจะให้มันแปลกแตกต่าง อุ้ย ใบแรกไม่โฟกัสเลย Strength นะ Strength Strength เดี๋ยวทำไมกล้องไม่โฟกัส อุปสรรคมากมาย Strength นะคะ โอ้คุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่สวยหล่อ strong นะคะ strong connection แน่นอนว่า คุณตอนนี้นะเข้มแข็งแข็งแกร่ง เดี๋ยวกล้องเราเป็นไรเนี่ย คุณกล้องคะ เฮ้ย ทำไมดูอุปสรรคเยอะๆรวนๆไงไม่รู้เนี่ย ราศีสิงห์อันดับแรกมาก็ Strength เลยเหรอ เฮ้ย The Chariot ราศีสิงห์กรกฎ อันนี้คือเช็คพลังงานของคุณนะ ตัวตนของคุณ ราศีสิงห์ ราศีกรกฎเด่นๆเลย อุ้ยคุณกำลังจะมีการเดินทาง เตรียมแผนเดินทางท่องเที่ยว แน่นอนแน่นอน ปีใหม่ใครก็ต้องเดินทาง เดินทางจริง อัศวินไม้เท้า จะเดินทางทำงานนะ ทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วย ว้าว หรือไม่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้จะไปไหนอยู่บ้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวคุณก็จะมีแผน เดี๋ยวจะมีใครมาชวนคุณไปนะ เดินทางไปด้วยทำงานไปด้วยได้ออกไปนอกสถานที่เนี่ย The Moon ราศีมีน สิงห์ กรกฎ มีน คุณกำลังอยู่ในห้วงอารมณ์ดิ่งดาว คิดอะไรอ่ะ คิดอะไร คิดถึงอะไรอยู่ ทำไมสองคนนั้นอยู่เหมือนอยู่เขาวงกตยังไงก็ไม่รู้ อยากเจอใครสักคนหนึ่งเหรอ ความรู้สึกของคุณเหมือนอยากเจอใครสักคนหนึ่งมันเหมือนอาการแบบเส้นผมบังภูเขาอยู่อ่ะ เหมือนเห็นสองคนนั้นไหมอ่ะที่อยู่ใกล้ๆอ่ะ คือทำอะไรกันอ่ะ เล่นซ่อนแอบกันเหรอ อยากเล่นนะทุกคน วันนี้วันคริสต์มาสใครมีแผนอะไรจะไปไหนหรือเปล่านะ มารับพลังงานดีๆ <coughs> คุณเล่นซ่อนแอบกับใครอยู่เนี่ย ทำเป็นไม่สนใจแต่ที่จริงแล้วสนใจมาก อ๋อ คนที่เป็น King of Swords คนนี้หรือเปล่านะ คนที่เก่ง เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เก่ง แล้วก็เด็ดขาด Knight of Wands Knight of Wands นี่เป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยว Eight of Wands แปดไม้เท้า โอ้ มีไฟในการทำงาน มีไฟ มี passion เหมือนคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ มีความคิดบรรเจิดอะไรนะ จะเดินทางไปไหนอ่ะ เอ๊ะ ห้าเหรียญ เดินทางอยากจะไปง้อใครเหรอ คุณอยากจะไปหาใครสักคน ผู้หญิงผู้ชายที่มีความแตกต่างกับคุณ ใช่เหรอ คุณอยากเข้าหาเขาเหรอ แล้วตอนนี้คุณเล่นอะไรเนี่ย ทำไมดูเหมือนลึกลับซับซ้อนจังเลย พูดถึงความลึกลับซับซ้อนแล้วก็ Seven of Wands ก็ขึ้นมา นี่มัน random ของใครวะเนี่ย โอ้ยเจ็ดไม้เท้า เหมือนมีแผนการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งน่ะ เป็นงาน เป็นแผนการทำงานหรือเป็นแผนการทำอะไรเนี่ย คุณจะทำอะไร แผนการเข้าหาใครสักคนหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน เปิดให้หมดก่อนดีกว่า Seven of Cups ใช่แล้ว คนที่เป็นโลกทั้งใบของคุณ หนึ่งดาบ เนี่ย หนึ่งดาบ ใต้สำรับก็ยังเป็น Six of Wands เดี๋ยวก่อนนะคุณมีแผนการจะทำอะไรนะ คุณน่ะ ตอนนี้น่ะ อยู่ในพลังงานที่กำลังจะคิดวางแผนการในเรื่องงานหรือกับคนคนหนึ่ง แผนการที่จะเข้าหาคนคนหนึ่งหรอ อยากจะเริ่มต้น take action อยากจะเอาชนะใจของใครสักคนหนึ่งผู้หญิงผู้ชายที่คุณรู้สึกว่า โอ้ย <coughs> เดี๋ยว รู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่คุณตามหา ในชีวิต เอ้ย King of Cup เป็นคนที่จิตใจดีมาก เข้มแข็งมาก คุณชอบเลย สเปคคุณ คุณอยากจะพิชิตใจเขา เอาชนะเขา นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว ฉันมาดูพลังงานของใครวะเนี่ย แปลกละแปลกละรู้สึกทะแม่งทะแม่งฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า คนรอบข้างคิดยังไงกับคุณคะ นี่เราแพร่มมาจน10 นาทีแล้วยังไม่เข้าเรื่อง คนรอบข้างคิดยังไงกับคุณคะ คิดยังไงกับบุคลิกของคุณ ตัวตนของคุณ มองคุณเป็นคนยังไง อะไรยังไงบอกออกมาให้หมดเลย เดี๋ยวดูเหมือน Nine of Swords คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดมากนะคะ คิดมาก ค่อนข้างจะเป็นคนที่คิดมาก เครียดเกินไป คิดมากเกินไป กังวลเกินไป หนึ่งดาบ คิดมากคิดมาแล้วก็อาจจะบางทีก็ อาจจะคิดลงมือตัดสินใจเร็วด้วย ตัดสินอะไรเร็วไปหน่อย มันทำให้คุณเครียด อุ้ยทำไมมีแต่ไพ่ดาบ คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนคิดมากจริงๆ บางทีหรือเป็นอาจจะเป็นคนที่ลังเลด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ลังเลตัดสินใจไม่ได้สักที จะตัดสินใจทำอะไรก็ไม่ทำสักทีเดี๋ยวใครคิดใส่คุณโอ้เดี๋ยวก่อนนะทำไมมันมีแต่ดาบเนี่ย บางทีก็นิ่ง บางทีก็ใจร้อน โอ้ยทำไมสับสนอะไรขนาดนี้ ไม่เคยเจอพลังงานสับสนขนาดนี้มาก่อน บางทีก็นิ่งเกินไป บางทีก็ใจร้อนค่ะนะ ว่าแล้วเชียว เอ้ยไพ่ตก ขออนุญาตเก็บให้ก่อนนะแป๊บนึง <coughs> เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน จะมีแต่ไพ่ดาบไม่ได้นะคะ นี่พลังงานของใคร สงสัยจะเป็นช่วงนี้หรือเปล่า เอ้ย ฉันไม่อยากเปิดต่อแล้ว10 ดาบ เห็นไหม เอ้ย เดี๋ยวจะขอขยายความก่อน ขนาดไพ่ตกแล้วเราก็สับไพ่ไปตั้งหลายรอบแล้ว ก็ยังมาเจออะไรอย่างนี้ คนรอบข้างของคุณนะเขาคิดว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เครียด คิดเยอะ คิดมาก คิดมาย คิดนาน บางทีก็ลังเลกลับไปกลับมาตัดสินใจไม่ได้ จะเริ่มดีหรือไม่เริ่มดี จะทำยังไงดี คิดเกินไปคิดจน บางทีคุณอะคิดทุกอย่างเยอะเกินไปจนมันสายอะจนมันจบ จนเรื่องนั้นอะมันจบมันผ่านมันสายไปละ คิดเยอะ คิดจนตัวเองล้มหมอนนอนเสื่อล้มป่วยก็ได้นะเนี่ย อะไรอะโถ5ใบมีแต่ธาตุลมให้ตายเถอะ เอ้ยช่วงนี้ นี่คือคนรอบข้างคิดกับคุณช่วงนี้หรือเปล่าคุณเครียดเหรอ เด็กเหรียญ คุณอ่ะ เด็กเหรียญ ลังเลจริงด้วย บางทีคุณก็เหมือนเด็กนะ เหมือนเด็ก ลังเล คิดอยู่นั่นแหละจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนใครกันเนี่ยใครคิดกับคุณอย่างนี้เนี่ย เพื่อนสนิทหรือเปล่านะ คิดอยู่นั่นแหละลังเลอยู่นั่นแหละ จะทำอะไรก็ไม่ทำสักทีจนสายแล้วอะไรอย่างนี้ โอ้ย แล้วก็เป็นคนที่ใจร้อนวู่วาม ไม่ยอมคนไม่ลงคนเฮ้ย ใครมันคิดกับคุณร้ายขนาดนี้วะเนี่ยเราดูตัวตนของคุณก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะโอ้ The Sun แต่คุณเป็นคนที่ ดีอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยคนอื่นมีจิตใจ เอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือ รักเพื่อนพ้อง พี่น้องเพื่อนฝูง คุณเป็น คนที่มีความโดดเด่นนะ มีความโดดเด่นอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีก็ได้ มีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมีแสงออร่าในตัวไปไหนก็ เป็น ที่จับตามอง ให้ธรรมดาแหละดูสิมีแต่ดาบ เขามองคุณเพราะเขากลัวคุณจะไปโวยวายตีโพยตีพายใส่ใครหรือเปล่านี่อยากเล่นนะ โอ้จัดติดแล้วคุณก็เป็นคนที่ตัดสินคนเก่งมาก <coughs> คิดมากคิดมายไม่พอแถมยัง ชอบตัดสินคนอื่น เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วช่างเถอะช่างเถอะถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นคุณก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ คนเรามันก็ต้องมีดีและมีไม่ดีนั่นแหละ คนอื่นอ่ะเขามองเราเขาก็ไม่รู้หรอกว่าที่จริงแล้วอ่ะเราเป็นยังไง เขาไม่รู้จักเราดีเท่าตัวของเราเองหรอก เขามองคุณว่า ชอบตัดสินคนอื่นชอบจัดคนอื่นหรือไม่คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบพูดแบบ พูดไวอ่ะหรือคนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณก็ได้นะแบบ พูดไปเลยอ่ะพูดไปเลยอ่ะพูดให้เขาฟังเลย ตัดสินคนนู้นก็เป็นอย่างนั้นคนนั้นก็เป็นอย่างนี้คนนี้ก็เป็น ประมาณนี้นะเรา8 เหรียญ8 เหรียญคุณก็เป็นคนที่ ทำงานเก่งมุ่งมั่นตั้งใจขมักเขม้น ทำแต่งาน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 อย่างเดียว คุณอาจจะดูเป็นคนบ้างานด้วยนะในสายตาของคนรอบข้างบางทีอ่ะ <coughs> อันนี้คือสิ่งที่ คนรอบข้างคิดกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้อดีที่เขาคิดกับคุณดีกว่าว่า สิ่งที่เขาชอบอะสิ่งที่คนรอบข้างชอบในตัวของคุณอะมีอะไรบ้างไหมเพราะว่า <laughs> มันขึ้นมาแต่ความคิดแย่ๆอาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้ที่คุณอาจจะเครียดมากไป มาดูข้อดีของคุณที่คนรอบข้าง มองเห็นดีกว่าเนาะ มันก็ต้องมี ดีก็ต้องมีไม่ดีมีไม่ดีก็ต้องมีดีสินะThree of Cups อ๋อคุณเป็นคนที่ ร่าเริงสดใสเป็นคนที่ entertain เพื่อนอยู่กับเพื่อนก็มีความสุขสนุกสนานเป็นคนที่ ร่าเริงนะจริงๆคุณเป็นคนที่ร่าเริง เข้ากับเพื่อนได้ทุกคนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่า ชอบเที่ยวชอบสนุกรักสนุกสนาน แล้วก็ข้อดีอีก คือทำงานเก่ง บ้าน่าจะ <laughs> ดูเหมือนบ้างานแล้วก็ทำงานเก่งอันนี้ก็คนก็ชอบอยู่ปกติเนาะคนทำงานเก่งแน่นอนนี่คือข้อดีของคุณ นะ Ten of Pentacles แล้วก็คุณเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะคุณต้องนึกถึงครอบครัวของคุณก่อน ครอบครัวของคุณจะ ครอบครัวของคุณต้องสุขสบายอ่ะคุณจะเตรียมการ วางแผนวางแผนอนาคตเพื่อคนที่คุณรักเพื่อคนในครอบครัวของคุณเสมอ คุณเป็นคนอบอุ่นนะ คุณเป็นคนอบอุ่นใจดี ที่จริงอ่ะ รักครอบครัว เอ้าเดี๋ยวไพ่ตกอีกแหละ ทำไมคลิปนี้มัน <laughs> มีปัญหาเยอะแยะ สะดุดสะดุดทำไมคลิปนี้มันสะดุดจังเลยนะ ข้อดีอะไรอีกคะข้อดี10ใบ ข้อไม่ดี10ใบ ข้อดี10ใบ อ๋อทำงานอีกแล้ว แล้วคุณก็เป็นคนที่เริ่มต้น ใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ความคิด ใหม่ๆ ความคิดบรรเจิดเกี่ยวกับงาน คุณมักจะคิด งานอะไรที่มัน ไม่เหมือนใครอะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณจะทำ งานที่คุณจะทำเนี่ย คุณมักจะมีความคิดที่ ไม่เหมือนใครเสมอ นี่ Seven of Cups มาอีกแล้ว Seven of Cups คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนน่ารัก แล้วก็ คุณก็อาจจะ ไม่ใช่คนที่ ใจง่ายหรือมองคนแค่เผินๆ ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งหรือรักใครสักคนหนึ่ง คุณคิดมาก คิดนาน เลือกวิเคราะห์ <laughs> ถ้ามันถือเป็นข้อดีหรือข้อเสีย ก็ที่จริงแล้วคุณก็เป็นคนน่ารักนั่นแหละ คุณก็ไม่ใช่คนที่ใจง่าย อย่างนี้แหละ ไม่ได้เลือกใครง่ายๆนะ ไม่ได้มองคนง่ายๆนะ ไม่ได้มองคนแค่ผิวเผิน The World โอ้เด่นๆเลย คือรูปร่างหน้าตาของคุณ อาจจะเป็น ภาษาด้วยก็ได้นะ การสื่อสารกับต่างชาติ การแต่งตัว รูปร่างหน้าตา สวยหล่อค่ะ นี่คือข้อดีและสิ่งที่คนรอบข้างชื่นชอบ มีเสน่ห์ ไฟแรงนะ ทำงานกับต่างชาติเก่ง 2 ไม้เท้า แล้วคุณเป็นคนที่มีแผนการเสมอ ชอบวางแผน เป็นนักวางแผน เป็น นักวิเคราะห์ เป็น นักออกแบบ เป็นนักออกแบบก็เหมือนงานของคุณน่ะ คุณมักจะมีความคิดอะไรที่บรรเจิด คุณเป็นคนที่ใช้ความคิดในการทำงานเยอะมาก Eight of Pentacles โอ้คุณเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงค่ะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจในเรื่องของความรัก ถ้าคุณได้รักใครแล้วคุณรักอยู่อย่างนั้น คุณก็รักอยู่อย่างนั้น และคุณก็เป็นคนที่รักตัวเอง ดูแลตัวเองดีมาก รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะ แต่ในเรื่องของความรักคุณอาจจะเป็นคนคิดมากก็ได้นะ หมายถึงว่าความคิดเนี่ย แต่ที่จริงแล้วคุณรักใครคุณก็รักมั่นคง รักอยู่อย่างนั้น เป็นคนที่มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ การเงินมั่นคง หกไม้เท้า คุณเป็นคนที่ทำอะไรคุณมักจะประสบผลสำเร็จเสมอในสายตาของคนรอบข้าง ก็แน่นอนค่ะ คุณเป็นคนที่ขยันเนี่ย ขยันทำงานนะคะ เอาแต่งานอย่างเดียว แน่นอนว่ามันต้องประสบผลสำเร็จนะ คุณทำอะไรก็มักจะประสบผลสำเร็จเสมอในสายตาของคนรอบข้าง ทำไมกล้องมันอะไรดิไม่โฟกัสเลย ใบเดียวค่ะ อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง แล้วขอดูในสายตาของคนที่เขารักคุณล่ะ เฮ้ย หนึ่งดาบ ไม่ใช่เด็ก Page of Swords แล้วคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังด้วยนะ เอาจริงเอาจังทำอะไรแบบจริงจังมุทะลุด้วยบางทีอาจจะดูใจร้อน วู่วามไปบ้าง แต่ทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี <laughs> แต่สำหรับคุณก็อย่าเป็นแฮงแมน คนรอบข้างของคุณนี่เขามองคุณเป็นคนคิดเยอะจริงๆนะคิดเยอะคิดนานอะไรอย่างนี้นะถ้าเป็นข้อเสีย แต่ข้อดีก็มีอย่างที่ว่าไป แต่เราขอมาดูในสายตาของคนรักสิ คนรักน่ะ คนหวานใจของคุณน่ะ ถ้าคุณไม่มีเป็นคนโสดก็เป็นคนที่เขาแอบรักคุณหรือจะเป็นคนรักในอนาคตนะคะ คนที่คุณแอบรักเขาก็ได้นะ เขามองคุณยังไง อ่ะ นี่เราอยากรู้ ดูสำหรับนี่แมวเหมียว เอาแบบน่ารักน่ารักบ้างมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งบ้างดูทัดลมขึ้นซะเยอะเชียช่วงเนี้ย <laughs> ในสายตาของคนรัก คนที่คุณรักหรือคนที่เขารักคุณน่ะ เขารักคุณน่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขามองคุณเป็นคนแบบไหนหรอคะ โอ้ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัว คนที่รักครอบครัวแล้วก็มั่นคง เป็นคนที่มั่นคง เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีความมั่นคง ซื่อตรงน่ะ ซื่อตรงอ่ะ เฮ้ย คุณเป็นคนที่รักครอบครัวจริงๆนะเนี่ย วางแผนเพื่อครอบครัว วางแผนเพื่ออนาคต เป็นคนที่ อะไรอะไรคุณก็ เอาครอบครัวมาก่อนอันดับแรก แล้วคุณก็เป็นคนที่รักพวกเขามากแล้วแหละเขาคิดเนี่ย โอ้พอแล้วเนี่ย คือคิดกับคุณดีหมดเลยอ่ะ คนรักอ่ะ คนรักเขาคิดกับคุณดีมาก The High Priestess เขาก็คิดว่าคุณเป็นคนคิดมากจริงๆนั่นแหละ บางครั้งคุณก็ชอบเงียบเก็บตัวบ้างในบางทีมีโลกส่วนตัว สูง แบบอยู่ดีๆก็อาจจะ เงียบหายไปคิดบ้าง มานี้เนี่ย เก้าถ้วย คุณเป็นคนที่รักตัวเอง ดูแลตัวเองเก่ง แล้วก็ดูแลครอบครัวเก่ง ดูแลตัวเอง ดูแลคนรัก ดี ดีทุกอย่างเลย คุณเป็นคนที่น่ารัก น่ารักมากเลย อบอุ่นมากเลย เฮ้ย กล้องเป็นไรเนี่ย ไม่ออกไพ่ดีจังเลยอ่ะ คนที่คุณรักหรือคนที่เขารักคุณอ่ะ เขามองคุณดีมากเลยนะ โอ้ย <laughs> สองดาบไปแล้ว แต่บางครั้งคุณก็ ลังเลเหมือนกันนะ บางทีคุณก็ไม่ตัดสินใจอะไรสักทีอ่ะ <laughs> ก็เขาก็คิดว่าคุณคิดมากอยู่ เรื่องคิดมากนี่ออกมาเด่นมากเลย พอแล้วมั้ง ไอ้ใบเดียวพอ ก็เขาก็คิดกับคุณดีขนาดนี้ละ ไม่ต้องเปิดอะไรเยอะ อัศวินถ้วย คุณเป็นคนที่มอบความรักให้กับทุกคนนั่นแหละ โอ้ใต้สำรับก็ยังเป็น10เหรียญอีก10เหรียญ1ดาบ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงกับคนรัก ซื่อสัตย์กับคนรัก 6เหรียญ ชอบให้ชอบช่วยเหลือ ที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีในสายตาของคน รักครอบครัวของคุณ คนที่คุณรักคนที่เขารักคุณเขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือชอบให้ ชอบแก้ปัญหาให้กับ คนอื่นด้วยนะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากไปบ้างในบางทีก็เถอะแต่ที่จริงแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่จิตใจดี คุณเป็นคนที่จิตใจดีมาก ที่คนภายนอกมองคุณว่าเป็นคนอ่อนไหว เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่จิตใจดีเกินไปนั่นแหละ จิตใจดีเกินไปในอดีต คุณเคยเจออะไรที่มันแย่ๆมา มันก็เลยทำให้คุณดูเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากหน่อยกว่าที่คุณจะทำอะไร โอเคค่ะ งั้นก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ สิ่งไหนไม่ดีก็ไม่ต้องรับไปนะ รับไปแต่สิ่งที่ดีๆพอเนาะ ขอให้โชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย